คลิปเกม Plants versus Zombies ภาคสอง part ที่สอง Action โอเค มาต่อกัน part ที่สองเลยนะครับ โอ้โห โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้ ซอมบี้หุ่นยนต์แปลกๆมาอีกแล้ว มาอีกแล้วเหรอ นี่ เอานอนสเตเลียไปดีกว่า เฮ้ย ไม่ได้ดี เราต้องเอานอนซันฟลาเวอร์ไป แล้วก็ เออ อะไรวะ ขี้ลืม เอาบูมอะไรไปแทนละกัน โอเค ไป let's go อืม โอ้ แถบสีฟ้า เทส เทส power Tesla สีฟ้า สีแดงมาด้วย โอ้ หืม อื้อหือ โอเค เอือ โอ้ sorry ลืมเก็บ กินน้ำอยู่ โอเค เก็บไปเลยเรื่อยๆ โอเค ขอโทษที่หายไปนะครับ ก็เสียงรบกวนนิดหน่อย โอเค ปลูกล่อ เออ เออ ตายจ้ะ เออ <laughs> โดนลาวาแผดเผา แล้วลาวามันหล่นลงไปในเครื่องแล้วมันเครื่องมันจะไม่พังเหรอ โอ้โห ไม่เป็นอะไร โอ้ย เออ ไม่เป็นอะไรนี่เป็นเครื่องปลอมมะเนี่ย ใช้ ลาวาเราไปในเครื่องเต็มๆแล้วยังไม่เป็นอะไรอีก นั่นไงตัวสวยมาละ ตัว ตัว ซอมบี้ตัวดีมาละ ต้องใช้สควอตแล้วแหละ โอเค เร่งพระอาทิตย์หน่อย บูม <laughs> พังเลย หือ อือหือ ไม่ตาย ตายยากตายเย็นเหลือเกิน มา เจอนี่ บูม <laughs> เสียเวลาเวล่ำเวลาจริงๆเลย เออ ได้ของรางวัลมาแล้ว ของรางวัลมันเป็นของรางวัลแบบเดิมๆนะครับ เดี๋ยวเราจะข้ามไปเลเวลต่อไปกันเลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ โอเค pick you can pick friends but you, you can't pick pick this friend. Some best friend are plants. อุ้ยอะไรอ่ะ โอเค quest ของ day ที่หกนะครับ เขาให้เอาให้เราเนี่ยเอาชีวิตรอดแล้วก็ เอาชีวิตรอดตามสไลด์พืชที่ที่เขากำหนดไว้ให้นะครับ อือหือ โอ้โห แต่บล็อกชอยผมติด boost พอดีโอเค โอ้ยแต่ไม่มีกับดักล่ออ่ะทำไงดีอ่ะ ไม่มีกับดักล่อ ผมติดกับดักล่อมากเลยเนี่ย อุ๊ย sorry มาก เออ เฮ้ย อย่าเพิ่ง โอ้โห รีบปลูก ความรีบเป็นเหตุ เออ ต่อยหัวกระเด็น ฮือโอ้โหหัวกระเด็นเลย ต่อยหัวกระเด็นเลย โอเค <laughs> อือ โอ้โห มีสีแดงกับสีเหลืองมาด้วยแท็บ Power Tesla นะ เออต่อยเครื่องพัง ต่อยจนเครื่องพังเลย โอเคเราเร่งพระอาทิตย์นิดหน่อยนะครับ เออ คุณพีชูเตอร์คอย support เท่านั้นแหละ โห ไปพัดไปไม่ต้องมา เออ โหอะไรเนี่ยมาเยอะไปหมดเลยเฮ้ย เออ โอ้โคสบพอโคสพระอาทิตย์บพอเออ พังตายพร้อมกัน เออ โอ้ ได้ซิดดาวเจ้าส้มหัวโตมาแล้วนะครับโอ้ย โค้ดสามร้อยห้าสิบโอ้ย โค้ดขนาดนี้ใครจะใช้ไหวอ่ะโค้ดสามร้อยห้าสิบเนี่ยฮะ ถามหน่อยใครจะใช้อ่ะถามหน่อย โอ้โหโค้ดอย่างแพงเลย ใครจะใช้ เออ โอเคเดี๋ยวข้ามไปเลยนะครับเดี๋ยวมันจะเสียเวลาเนาะ โอเคมาแววนะครับ โอ้ยแถบสีสี แถบสีสี โอ้ยทำไมมัน slow motion อย่างเงี้ย เอารูตาบาก้าไปแล้วกันเนาะ เออเอาเจ้านี่ออก แล้วก็ เอาวอลนัทมา แล้วก็ เออเอาออกอะไรอีกวะ <laughs> เอาอะไรออกอีกวะ เอา Cherry Bomb ออก แล้วก็เอาบราโวมา บราโวอะไรล่ะ บลเวอร์มาด้วยนะครับ อัปเกรดก่อนนะครับ เอ โค้ดลดลงมาเป็นสามร้อยยี่สิบห้า ไม่คุ้มเลย ไม่คุ้มกันเลย โอเค เดี๋ยวไปลุยกันเลย ฟาฟูทูนด่านที่ day ที่เจ็ดนะครับ กำลังจะถึง day ต้องสิ้นสุดการทำคลิปของผมแล้วนะครับเพื่อน ทำคลิปของวันนี้นะครับ โอเค บูม โอเค เก็บมาเรื่อยๆเลยโค้ด อือ ปลูก ผมจะปลูก sunflower ต้นเล็กๆน้อยๆไว้ตรงนี้นะครับ เพราะว่ารูตาบาก้าเนี่ยมันจะโจมตีเป็นสี่แถบ สมมติว่าอยู่ตรงกลางมันจะโจมตีตรงแบบนี้ บู โจมตีแบบนี้ ฟูแบบกากบาทเลย กากบาทเลยนะทุกคน แบบกากบาทเลย เออทุบ เป็นแบบกากบาทเลย ผมจะขอปลูก sunflower เป็นแปด อีกสามต้น รวมกันเป็นแปดต้นนะครับ เพื่อให้โค้ดพระอาทิตย์เราเยอะพอ เพื่อให้โค้ดพระอาทิตย์เราเยอะพอที่จะปลูกโรตาบาก้ารัวๆได้นะครับ จะโจมตีแบบกากบาทนั่นไง มาแล้ว ถ้าทุบไม่ตายนะ จะใช้โพเทโต้มินเข้าไปด้วย ถ้าไม่ตาย โอเค มา เราระหว่างรอเวฟก็รูตาบาก้าเลยเนาะ โอเค <coughs> สเลติดคอหน่อยนะครับ นั่นไงมันเริ่มแล้ว <laughs> เออไม่ตายจริงด้วย แต่มีโพเทโต้มินเข้าไปช่วยนะครับ ก็ thank you ผมคิดได้ โอ้ยต้องผมผมต้องวางตอนที่มันมาลอยมันมาลอยมาพอดีเลยอ่ะรอรอมุ่งรอมาอะไรล่ะ เออ มา มาเซ่ โอเค มันนานอยู่ที่ตรงรูตาบาก้าเนี่ยทุกคน รูตาบาก้าอย่างที่ผมบอกแหละมันจะโจมตีแบบกากบาท นี่ โอ้ no โอเคใส่เกราะเหล็กเลยเนาะไม่ไม่
การอันนี้
โอ้ เกิดเสียงรบกวน โอ้ มีข้อผิดพลาดทางเทคนิค เกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะครับทุกคน เสียงรบกวนก็ขออภัยด้วย เราไม่สามารถที่จะห้ามเสียงรบกวนให้มันยุให้มันมายุ่งการแคสเกมของผมได้เลย มาแล้ว นี่ ต้องแบบนี้ ต้องแบบนี้นี่เอง นี่แน่ ตุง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  <laughs> ชอบชอบเสียงอันติลูตาบาก้ามากเลยอะทุกคน เออตาย มาเลย มา มา ทุบไม่ทุบไม่ตาย ทุบไม่ตายอะไรอ่ะ เออ หนักกว่าอีก โอเค ไปไปให้หมดอย่ามาโยง บังลมนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวลมมันจะแทรกเสียงเข้ามาในการแคสเกมของผมเนาะ โอ้ โอ้ เดี๋ยวใช้เสียงอันติดูตาบาก้าปิดฉากหน่อย นี่แน่ โอ้ยได้ยินได้อยากได้ยินเสียงตุ้งนุงนุ่งนุงนุ่งนุงอยู่เลย อยากได้ยินเสียงนี้มากกว่าครับ <laughs> โอ้ อันละ อี เอ็ม พี ยังไม่ใช่คลิปตอนนี้จ้ะ จะได้ล็อกทีคลิปหน้านู่น อะไรเนี่ย หืม ครั้งหน้าเป็นเดย์ที่แปดแน่นอนเลย โอ้โห ด่านที่แปดแล้ว เดี๋ยวเราจะได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งแน่นอน ลงชื่อด็อกเตอร์ซัมบอส มันกลับมาอีกแล้วเหรอเนี่ย ใช่ใช่เราต้องพยายาม พยายาม พยายามต้องปกป้องปกป้องพวกเราและให้ใช้พืชเราต้นพืชปกป้องเราให้ได้มากที่สุด โอ้โห นี่ไง ให้เราเอาชีวิตรอด ในด่าในแมปโลกแห่งอนาคตให้ได้ และต้องเอาชีวิตรอดให้ได้โดยที่ไม่มี โรมอเวอร์ Holy shit Oh my god ก็เหมือนกัน ก็เหมือนกัน ก็เหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับ ที่ ที่ด่าน ด่านดิฟ day ที่แปด day สิบหกหลังๆเนี่ย มันจะเริ่มไม่มีโลโมเวอร์แล้วนะครับ จะเริ่มไม่มีแล้ว เริ่มจะไม่มีให้แล้วนะครับ โห และมี Snapdragon จากด่าน Pirate Sea มาด้วย Walnut โห นานมากเลยดูดิกว่าจะตาย โอ้ได้ซิตอนด้วย นี่แท็บสี่มันจะมีแท็บสี่สำหรับ Power Tesla ด้วย อือ เราสามารถปลูกวางไว้ได้เลย บูม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้ว หืมเนียนเนียน โอ้มีโบรเวอร์พอดีเลย แน่ เออ หืม โอ้ย เฮ้ย รู้สึกพลังอำมหิตบางอย่าง นั่นไงบอสมา นั่นไงยักษ์มาแล้วโอ้โห ซึ่งยักษ์ในด่านโลกแห่งอนาคตในแมปโลกแห่งอนาคตนะครับ ยักษ์เจ้ายักษ์ยักษ์แมปเนี้ยสามารถยิงเลเซอร์ใส่พืชด้วยนี่ โอ้ ยิงได้ด้วย นี่จัดการทีเดียว พลังไฟจงแผดเผา อือ โอ้ยวอลนอตวอลนอตบางต้นของผมจะตายแล้ว วอลนอตเพิ่มเติมยังไม่มาเลย วอลนอตผมตายแน่เลยอ่ะ <laughs> โอ้โหแล้วมาเป็นขโยงแบบนี้ นั่นไง อืมอัดเละ นี่ อ้าว เย้เราเอาชีวิตรอดในแมปโลกแห่งอนาคตได้ใน day ที่แปดได้แล้ว โอ้โห ระหว่างเล่นก็จะเงียบนิดหน่อยนะครับก็ขออภัยด้วย ผมกำลังใช้สมาธินะ ใช้สมาธิจากประสบการณ์ที่ผมเคยเล่นเกมนี้มาก่อนก่อนที่จะ cast เกมให้เพื่อนๆดูกันนี่แหละ โอ้โห เหนื่อยสุดๆเลย โอเคครับเป็นไงบ้างครับสำหรับ Plants versus Zombies ภาคสอง ใน map ฟาฟูทูนหรือโลกแห่งอนาคตของเรานะครับ ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมกัน gunnie Mysatic กันเยอะๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย